สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ อาจจะเว้าเสียงดังแหน่เด้อจักหน่อยพี่น้อง ฝนตก ได้ยินบ่ ฝนตก มื้อนี้นะคะ เฮาสิเฮ็ดกับข้าวเป็นเมนูง่ายๆ ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะเอาให้ดู ได้น้องกะปูมานะคะ นี่ทุกคน นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก ดูสิ เห็นปะ เดี๋ยวจะทำเป็นเมนูอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ โอเค ไปกันเด้อพี่น้อง <laughs> ค้างแล้ว เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ เฮาก็ได้กะปูมาเนาะพี่น้องค่ะ เฮาก็สินึ่งใบตองให้มันหอมก่อนนะคะ แล้วก็เอากะปูนะคะ ลงไปนึ่งเลยนะคะ การนึ่งด้วยใบตองเนี่ยจะทำให้ปูเนี่ยหอมนะคะ ทุกคนค่ะ ได้กลิ่นความหอมของใบตองนะคะ <laughs> ซึ่งกะสู้ชีวิตแฮงนะคะ ขออภัยหลายๆ เด้อทุกคน <laughs> เบิ่งหูนะคะ ยังใช้ตอกมัดนะคะ อีแม่เพิ่นเฮ็ด ส่วนน้ำจิ้มก็สิมีพริกนะคะ มีเกลือเนาะ แล้วก็ตำใส่กันเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงชูรสเนาะ ผู้ลางคนก็หัว หัวอันคำว่าผงชูรส บ้านข้อยเว้าอีหลีได้คำว่าผงชูรสอันนี้ฮะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ไปสัก 2 ช้อนเด้อ อันนี้มันเบิดนะคะ ข้อยก็แล่นไปซื้อใหม่ <laughs> นะคะ ใส่น้ำมะนาวไปนะคะ 1 ทัพพีนะคะ ถ้ามักหวานเติมหวาน มักเค็มเติมเค็มนะคะ สามารถเติมได้เลยตามใจชอบนะคะ นี่ แต่ว่าต้องใส่เกลือเพื่อตัดความนัวเด้อทุกคน นี่เกลือนี่ เห็นบ่ น้ำปลามันเบิด ข้อยก็เติมลงไปนะคะ มันจะแซ่บนะคะ อันนี้คือเฮ็ดแบบสูตรธรรมดาเลย เติมน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ อันนี้อร่อยเลยนะคะ แค่นี้นะคะ ใส่ผักหอมแต่งสีนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ นี่อีกะปูของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อีกะปู <laughs> อีกะปูของเฮาก็เสร็จแล้วนะคะ บ้านอันไทยทางนี้สิเอิ้นว่าอีกะปูนะคะ ทอดไข่กะค่ะ ทอดไข่กะธรรมดาเนี่ยค่ะทุกคนค่ะ น้ำมันหมูเด้อ มันอาจจะดำนิดนึงนะคะ น้ำมันกากหมูนะคะ เจียวไว้เนาะ อีแม่เพิ่นเจียวไว้ใส่ขวดนะคะ นี่ไข่กะฟูนะคะ ทุกคนบอกเลยน่ากินมาก เป็นกับข้าวธรรมดาธรรมดา กระเทียมแบบเจียวแบบเกรียมๆสักหน่อย แล้วก็พริกมาบึ๊บ ว่าซั่น ดูสิทุกคน มันหอมมากเลยนะ หอมทะลุจอเลยอะ <laughs> มาค่ะ พี่น้องทางไกลทางไกลมากินข้าวนำกันเด้อ นี่แหละพี่น้องขา อันหลานกับเอื้อยกะกินอิ่มแล้วนะคะ ส่วนของอีพ่อนะคะกะแบ่งออกไปให้ลาวเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่ต้องห่วงนะคะ หนูแบ่งออกไปให้อีพ่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ออกไปส่งทุกวันนะคะ ในส่วนของพ่อนะคะ มาเด้อพี่น้องทางใกล้ทางไกลก็มากินนำกัน นี่ ปูตัวนี้มีไข่ด้วยนะคะ เอาให้เบิ่ง แซ่บว่าซั่นนะคะ ก็กินกับข้าวเจ้า มื้อนี้เป็นคนไทยเด้มื้อนี้ <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้องทางใกล้ทางไกล เมืองนอก ต่างประเทศ เมืองนอกเมืองนา ที่อันเบิ่งผ่านหน้าจอก็มากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ตำเองนะคะ กินเข้าไปเผ็ดซี้ดซ้าดโดนใจมากแม่ อร่อยเวอร์ บอกเลยแซ่บ แซ่บ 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 แซ่บแฮง แซ่บจนขี้ซบเวอร์พี่น้อง <laughs> มาเด้อ มากินนำกัน ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ